นางโกรธเรามากกว่าเดิมซะอีกนี่เราทำอะไรลงไป
นี่รามรีบตามนางไปเถอะเร็วเข้า
ฮะพวกเจ้าหลีกไปนะ
พระนางอย่าไปเลยพระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิที่องค์รามทำไปก็เพราะรักนะพระเจ้าข้า
ไม่คราวนี้เราอับอายนักไม่มีวันจะคืนดีอีกแล้ว
สีดาอย่าเพิ่งไป
เห็นที่เราจะหนีไม่พ้น ข้าแต่พระแม่ธรณีเห็นแก่ความซื่อสัตย์ที่ลูกมีเสมอมาขอพระแม่ธรณีช่วยเปิดทางให้ลูกได้หนีไปยังเมืองบาดาลด้วยเถิด
ฮะนี่เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
สีดาสีดาโธ่ โอ้สีดาเจ้าทิ้งพี่ไปอีกแล้ว สีดา พญาอนุชิตท่านช่วยแทรกแผ่นดินตามนางไปทีตามตัวนางกลับมาให้ได้นะ
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
โธ่ไม่น่าเลย
ใครกันน่ะ
ท่านวิรุณนาถหม่อมฉันเองเพคะ
อ้าวพระนางสีดานั่นเองทำไมมาถึงที่นี่ได้ โอ้ย มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
เสด็จพี่ทรงหักหานน้ำใจหม่อมฉันนักกะจะอยู่ที่นี่จนตายไม่ขึ้นไปพบหน้าอีก
คือหากพระนางไม่สบายใจก็พักอยู่กับเราที่นี่ก่อนก็ได้เราจะดูแลท่านเอง
ขอบพระทัยเพคะ ฮะนี่ท่านมาได้ยังไงเนี่ย
พระนางกลับไปกับหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะองค์รามทรงอยากให้พระนางกลับอโยธยาจริงๆ
ไม่เจ้ายังจะให้เรากลับไปให้คนเขาหัวเราะเยาะอย่างนั้นเหรอ
โอ้ที่องค์รามทรงทำไปก็เพราะคิดถึงพระนางจนทนไม่ไหวอยากให้พระนางกลับมาแต่ไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้คิดจะดูถูกพระนางหรอกพระเจ้าค่ะ
เจ้าเองก็เหมือนกันสมรู้ร่วมคิดกันหลอกเราเห็นเราเป็นตัวตลกเจ้ากลับไปซะ
โอ้โหพระองค์กลับไปเถอะพระเจ้าค่ะถ้างั้นพระรามคงอยู่อย่างไม่มีความสุขแน่ๆ
เชอะทำถึงขนาดเนี้ยแล้วยังจะให้หายโกรธง่ายๆไม่มีทางเจ้ากลับไปบอกพระรามด้วยว่าชาตินี้เราอย่าเจอกันอีกเจ้ากลับไปได้แล้ว
เอางั้นก็ได้พระเจ้าค่ะทูลลาพระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงท่านหนุมาน
พระนางใจแข็งจริงๆทำยังไงก็ไม่ยอมข้าคงต้องฝากให้ท่านช่วยดูแลพระนางสีดาด้วยนะ
เอาเรื่องนั้นท่านอย่าห่วงเลยเราจะดูแลอย่างดี
ข้าต้องรีบกลับอโยธยาส่งข่าวให้พระรามรู้ก่อนทูลลาพระเจ้าค่ะ
นางว่ายังไงบ้าง
พระนางอยู่สบายดีพระเจ้าค่ะท้าววิรุณนาคทรงดูแลพระนางเป็นอย่างดี
แล้วทำไมนางไม่ยอมกลับล่ะ
ข้าพุทธเจ้าเกลี้ยกล่อมอยู่นานแต่พระนางก็ไม่ทรงใจอ่อนเลยพระเจ้าค่ะบอกว่าที่พระองค์ทำให้พระนางอับอายมากยังไงก็ไม่กลับพระเจ้าค่ะ
นางนี่ใจแข็งกว่าที่เราคิดไว้เราเองก็ลืมคิดไปว่าทำแบบนี้แล้วนางจะอับอายเรานี่ช่างไม่คิดอะไรให้รอบคอบออกซะเลย เราจะทำยังไงกันดี ไม่มีนางเราก็คงอยู่อย่างไม่มีความสุข
น่าสงสารจังเลย
ฮะ กลุ้มใจจริงๆสีดาพี่คิดถึงเจ้าเหลือเกิน ปรึกษาท่านพิเภกดีกว่า
ดังนั้นพระรามจึงแผลงศรเพื่อให้พิเภกมาพบ
เฮ้ยใครลอบทำร้ายนี่อ้าวนี่ศรของพระรามนี่นะสงกระสัยคงจะมีเรื่องต้องการความช่วยเหลือ ทหารเตรียมออกเดินทาง ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เรากลุ้มใจเหลือเกินทำไมช่วงนี้ถึงได้เกิดเรื่องยุ่งๆกับเรานักท่านช่วยตรวจดวงชะตาให้เราหน่อยได้ไหม
พระเจ้าค่ะ ฮะขอเดชะดวงชะตาพักนี้ค่อนข้างจะไม่สว่างไสวมีเคราะห์หนัก หากอยู่ในเมืองอาจจะเดือดร้อนแทบถึงชีวิตได้ วิธีแก้เคล็ดก็คือให้พระองค์ออกเดินป่าปราบอสูรเป็นเวลา1 ปีแล้วเรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดี จะมีผู้ช่วยเหลือให้พระนางสีดากลับมาครองคู่อยู่กับพระองค์ดังเดิมพระเจ้าค่ะ
นี่เราต้องออกจากเมืองอีกแล้วเหรอเนี่ย
อย่าห่วงเลยหม่อมฉันจะออกเดินทางไปกับเสด็จพี่ด้วยพระเจ้าค่ะ
ข้าพุทธเจ้าด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอบใจพวกเจ้ามากส่วนราชการทางนี้แล้วฝากเจ้าสองคนนะน้องพรตน้องสัตรุษ
พระเจ้าค่ะ
ข้าว่าเราหยุดพักแถวนี้ก่อนดีไหมพระเจ้าค่ะ
ก็เอาสิข้าก็เริ่มเมื่อยแล้วล่ะ
ดูนั่นสิต้องไปแจ้งข่าวนายซะแล้ว
เสร็จคนแน่
เล็งดีๆนะลูกนะ
เอาละ
ได้การแล้วได้การแล้ว
เฮ้ยพวกเจ้าจะเสียงดังทำไม เป้าขนีไปแล้ว ขยิงพวกเจ้าแทนดีไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งพระเจ้าค่ะพวกข้าพุทธเจ้าเพิ่งไปเจอของดีมาพระเจ้าค่ะ
อะไรนะ
พวกข้าพุทธเจ้าไปเจอมนุษย์แล้วก็พวกวานรพระเจ้าค่ะ
ฮะจริงเหรออย่างนี้เขาได้ฝึกฝีมืออีกแล้วล่ะสิ
รีบไปจัดการกับมันเลยลูก
เสร็จข้างหน้า
เจี๊ยกอุ้ยใครเล่าทำร้ายข้าเนี่ย
ข้าเองพวกเจ้าว่างพอที่จะเป็นเป้าให้ข้าซ้อมยิงได้ไหมเนี่ย
โอ้ยน่ะพูดจาระวังหน่อยนี่พระรามชนะ
ฮะ
แล้วไงให้เล่นสนุกสนุกไม่ชอบอยากเป็นอาหารของข้าก็ย่อมได้